เอาแล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ผมหมูปิ้งครับผมวู้ฮู้สำหรับวันนี้นะผมจะมาทำตามคอมเมนต์ที่หลายๆคนได้คอมเมนต์มาหาผมนั่นก็คือการสอนแต่งปืนฟาร์มานั่นเองนะผมหรือปืน FR.556 นั่นเองนะครับ ก็สำหรับปืนนี้ก็ในซีซั่นนี้มันก็โดน buff มันเล็กน้อยเนาะก็ทำให้มันยิงง่ายขึ้นนะครับผมแรงดีดลดน้อยลงเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันเลยดีกว่านะผมไปดูกันเลยเอาแล้วผมสำหรับของแต่งนะครับผมต้องบอกเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นของแต่งที่ผมเพิ่งจะลองทดสอบดูเมื่อคืนเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับผมเหมือนเดิมนะมาเร็วไปเร็วนะครับผมลำกล้องปืนผมจะใส่ MIP Right Barrel วงเล็บด้วยนะครับผมว่าเป็นตัวช็อตนะมันจะทำให้เราเล็งไวขึ้นนะครับ พันท้ายผมใส่ YKM Combat Stock นะครับผมเลเซอร์ผมใส่ OWC Laser Tactical ใต้ลำกล้องผมใส่ Operator for Grip นะครับผมแล้วก็ grip หลังผมใส่ Granulated Grip Tape นะครับผมเหมือนเดิมผมให้เวลา cap 3 วินะครับ3 2 1 โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงการทดสอบปืนกันเลยดีกว่านะผมไปดูกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในสนามฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเหมือนเดิมนะครับผมอย่างแรกเลยมาดูแรงดีดแบบ standard ก่อนเนาะ แบบไม่คุมเลยนะครับ ในระยะ 5 เมตรนี่ถือว่ายังดีดมากเลยนะ โอเคลองคุมดูนะครับแบบไม่แต่งเนาะระยะ 5 เมตร โอ้โหดีดดีดโอ้โหดีดดีดจัดจัด โอเคทีนี้มาดูการทำ damage กัน 30 22 25 damage แบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับผมคืออกขาแขนนะครับผม damage ไม่เท่ากันเนาะระยะ 10 เมตรล่ะ damage เท่าไหร่30 22 25โอเคเท่ากันแปลว่าถ้ายิงครึ่งตัวบนมีสิทธิ์ตายใช่ไหม โอเค ครึ่งตัวบน4นัดตายนะครับ ลองดูระยะ standard 20 เมตรนะครับผมแบบยังไม่แต่งนะ อันนี้คือการคุมนะครับผม3 2 1 ลองดู ก็ถือว่าดีดนะถือว่าดีดอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบที่ผมแต่งแล้วดีกว่านะผมไปดูกันเลย โอเคครับผมสำหรับเซตที่ผมแต่งไว้นะครับต้องบอกเลยว่ามันก็เล็งไวในระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็ มันยิงง่ายขึ้นนิดนึงนะครับผมอ่ะมาดูในระยะ 5 เมตรก่อนเนาะ ค่อนข้างแม่นยำขึ้นนะครับผมแรงดีดน้อยลงนิดนึง โอเคดู damage หน่อย30เท่าเดิม ทีนี้เริ่มยิงแม่นยำละ ระยะ 10 เมตรล่ะ โอเค damage เท่าเดิมเท่าเดิมโอเคเท่าเดิมงั้นไม่ต้องเช็คมาดูความแม่นยำครับระยะ 10 เมตรเนาะ ใช้ได้นะ ระยะ 20 เมตรล่ะ อันนี้น่าจะเกินระยะไปนิดนึงนะ 20 เมตรนี่คือไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะปืนฟาร์มาส อ่ะลองยิงดู3 2 1แบบคุม ก็ยังถือว่าดีกว่า patch ที่แล้ว patch ที่แล้วมันจะดีดอย่างนี้เลย มันจะดีดขึ้นอย่างนี้เลย ตั้งแต่นัดที่15มันจะดีดขึ้นอย่างนี้เลย patch ที่แล้วนะ แต่อย่างเงี้ยผมมีวิธีการยิงนะครับผมแบบให้มันดีดน้อยๆคือยิงอย่างนี้ดูนะ เนี่ยยิงเป็นชุดอย่างนี้ก็ได้นะมันจะดีดน้อยนะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ พยายามกดไม่ต้องถี่มากกดเป็นจังหวะนะ เนี่ยจบนะครับ ก็เหมือนเดิม damage นะครับผม30 22 25นะครับผมยิง4นัดตาย โอเคครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง gameplay กันดีกว่านะครับผมไปดูกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม จะบอกว่านี่คือการอัดรอบที่3เลยทุกคนเชื่อว่า มันคือผมมาพยายามอัดไปหลายรอบแล้วแต่ว่า มันหลุดระหว่างอัดผมก็เลยต้องอัดใหม่นะครับนี่ก็รอบที่3แล้ว ผมก็แคมป์บนนี้เลยแล้วกัน จริงๆไปวิ่งบุกกับเขาก็ได้นะแต่พื้นที่เรามันแคบไงประเด็น เลยไม่แนะนำเท่าไหร่ นี่คือด่านใหม่นะครับผมเป็นด่านโดม แนะนำให้ AR คุมพื้นที่ข้างบนดีที่สุดนะครับ อันนี้ปล่อยไว้ก่อนเผื่อมีคนขึ้นมา โอเคเขาบอกตรงนี้ เสริม สวย ขอลองของใหม่หน่อยดิ เล่นไงอ่ะ โอ้ ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยไอ้เจ้าอะไรเนี่ยโดนนะ เล่นไงวะ อู้ เล่นอย่างนี้นี่เอง อู้เร็วมากเลยนะ แต่มันใช้ใจโลยิงไม่ได้อ่ะอันนี้น่าเสียดาย น่าเสียดายที่ ใช้ใจโลไม่ได้ นะครับ โอ้ใช้ใจโลคุมไม่ได้เล่นยากเลย ถ้าใช้ใจโลได้นี่เยี่ยมเลย เสียดาย อันนี้อาจเสียดาย ข้อเป็น ข้อเสีย ข้อเสียเล็กน้อย แอบเสียดายอยู่นะ ถ้ามัน ใช้เจโรคุมได้จะดี กว่านี้ อู้ เขาเรียกเปิดซิงครั้งแรกมัน โอ้จบเกมแล้ว โอเคผมจะตัดสดช่วงท้ายคลิปกันดีกว่านะครับผมโอ้ยวันนี้ลิ้นพันกันพูดไม่ชัดอีกแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆและคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมสำหรับใครอยากให้ผมทำปืนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมสำคัญมากๆเลยอย่าลืมกด Subscribe ถึง 1,000 Subscribe นะครับผมจะได้เปิดสร้างรายได้ได้สักทีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย